สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ค่ะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลาย และเต็มไปด้วยสาระประโยชน์ค่ะ เรามาพบกันในควันหลงหลังจากที่เราได้ชมการถ่ายทอดสดมวยโลกนะคะ ซึ่งก็ไม่บ่อยครั้งนักที่เราจะได้เชียร์นักมวยชิงแชมป์โลกซึ่งไม่ใช่คนไทยแต่คนไทยนั้นส่งใจไปเชียร์กันเหลือเกิน นั่นก็คือแมนนี่ปาเกียว ในศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นเวลเตอร์เวท ดับเบิลยู บี ซี ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาวันที่ สอง พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐนะคะ ซึ่งในบ้านเราก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คนไทยทั้งประเทศส่งใจไปเชียร์แล้วก็ปรากฏว่าแมนนี่ปาเกียวขวัญใจชาวไทยนั้นแพ้ไปแพ้ไปด้วยคะแนนทั้งสามเป็นเอกฉันท์ด้วยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรเราจะกลับมาพูดคุยกันในช่วงหน้า แต่ตอนนี้เราอยากจะให้รายการของเราเนี่ยนะคะ เป็นการเปิดมุมมองวิสัยทัศน์ แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจได้เรียนรู้กันค่ะว่าเส้นทางของคนที่กว่าจะเป็นแชมป์โลก มวยสากลสมัครเล่นนั้นเป็นอย่างไร มันมีเส้นทางขวากหนามมากมายขนาดไหน โดยเฉพาะขวัญใจคนไทยอย่างแมนนี่ปาเกียว มีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้จากเขาบ้าง วันนี้ดิฉันเชิญ คนที่เรียกว่าเป็นเซียนในวงการกีฬาท่านหนึ่งนะคะ เป็นนักข่าวกีฬาสังกัดหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะ นามปากกาสอดสร้อยสาวสังเวียน แล้วก็ด้วยความที่ช่ำชองในแวดวงกีฬา ไปแข่งขันรายการแฟนพันธุ์แท้ได้เป็นแชมป์ปี สองพันสอง ในหัวข้อแชมเปี้ยนโลกชาวไทยด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณสร้อยมั่งมีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สร้อย
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องก่อนจะไปถึงเรื่องปาเกียวมาถึงคุณสร้อยเองก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือทำข่าวกีฬามากี่ปีแล้วคะ
เอ่อ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ที่ข่าวสดมาตลอดเลยเหรอคะ
ครับ อยู่ที่ข่าวสดตลอดครับ
โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่เป็น
<chuckles>
นักข่าวหนุ่มๆน้องใหม่ จนกระทั่งตอนนี้นี่ถือว่าเป็นเป็นเอ่อซีเนียร์หรือยังคะใน
เอ่อ
องค์กร
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพอเรียนจบเนี่ยจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ได้ทำงานที่นิตยสารมวยตู้
<laughs> ค่ะ
แต่ทำได้ไม่นานครับ
อ๋อ ค่ะ
เจ้านายคงจะเบื่อครับ แล้วก็ได้ไปสมัครงานต่อที่หนังสือพิมพ์ข่าวสด
เจ้านายเบื่อหมายความว่าอะไร
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราความรู้น้อยครับ ยังเป็นเด็กใหม่
เจ้านายเบื่อ
ก็อาจจะแบบ
เจ้านายเชิญให้คุณสร้อยไปหาประสบการณ์ที่อื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น คือคือเจ้านายเก่าคุณบุญเพชรเพชรใหม่ครับท่านเป็นคนที่ให้นามปากกาด้วยเป็นสิริมงคลตัวเอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สอดสร้อยสาวสังเวียน
ค่ะ สอดสร้อยสาวสังเวียนค่ะ
ใช่ครับ ก็คงจะแบบว่าอยากให้เราไปเติบโตในที่ที่ใหญ่กว่า
อืม
อ่านิตยสารนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่นั่นก็เป็นที่ที่สะสมคนเก่งๆไว้เยอะครับข้อมูลกันแน่น
อืม เรียกว่าปลุกปั้นบุคลากร
ใช่ครับ
แต่เน้นเรื่องของมวย
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้พี่สร้อยก็เลยมาที่ข่าวสด
มาที่ข่าวสด
ข่าวสดก็ให้ค่อยทำกีฬาอะไรบ้าง
เอ่อ เป็นกีฬาทั่วไปหมดเลยครับ ครั้งแรกๆนี่มาก็ทำข่าวกีฬา อ่า อยู่โต๊ะต่างประเทศก่อน
ค่ะ
ฝ่ายต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วในปีต่อมาก็ได้โยกย้ายมาอยู่ในส่วนของกีฬา
อืม
ก็เพราะว่าทางผู้บริหารท่านคงจะเห็นว่า เอ่อ เรามีพื้นฐานมาจากกีฬาอย่างจากนิตยสารมวยตู้ครับ
อืม ค่ะ ก็เลยไปเน้นเรื่องมวยดีกว่า จะได้มีคนที่เอ่อเข้านอกออกในรู้เรื่องของวงการมวย
<chuckles> ครับ
แล้วก็ครอบคลุมกีฬาอื่นๆด้วย
แต่จริงๆก็ทำกีฬาอื่นตลอดนะครับ
ค่ะ <laughs> ฟุตบอลเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
มวยแค่เป็นเรื่องรองเท่านั้น ใช่ครับ
ก็คือไปหมดเลย แล้วก็เอ่อเห็นบอกว่าเคยได้ทำข่าวใกล้ชิดนักมวยโลกหลายๆคนอย่างเดลาโฮย่าแมนนี่ปาเกียว
อ๋อครับ ครับ
ตอนไหนยังไงคะพี่สร้อย
ก็ ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นโชคดีที่ได้ทำงานในหน้าที่ในสีเสื้อของหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ
อืม
ได้ติดตามไปทำข่าวต่างๆ รายการต่างๆ ติดตามโปรโมเตอร์มวยใหญ่ๆ ซึ่งโปรโมเตอร์ของไทยเนี่ยมีความผูกพันที่ต้องพานักมวยไปต่อยร่วมรายการ อย่างเอิ่มเสี่ยโก้ คุณก่อเกียรติพานิชยรม
ค่ะ
ครั้งหนึ่งท่านเคยนำมวยไทยไปต่อยร่วมรายการ ซึ่งออสการ์เดลาโฮยานั้นเป็นโปรโมเตอร์จัดที่อาริโซนานะครับ
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งไฟท์สำคัญสำคัญอย่างเอ่อสมศักดิ์ สมศักดิ์สิงห์ชัชวาลที่ไปแย่งแชมป์โลกชนะน็อกมงซิปัวที่ ที่ปารีสนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
โอ้
นะครับ
น่าตื่นเต้นมากเลย
ถือว่าโชคดีครับ
ในแวดวงมวยเนี่ยกว่ากว่าเรียกว่ากว่าสมาคม
ครับ
หรือว่าหน่วยงานที่เขาดูแลปั้นนักมวยเนี่ยเส้นทางกว่าคนคนหนึ่งจะไต่เต้าจนเป็นแชมป์โลกได้มันยากขนาดไหนคะพี่สร้อย
ครับ โอ้ยากมากนะครับ ถ้าดูง่ายๆเฉพาะแค่ตลาดมวยในเมืองไทยเนี่ยนะครับ การส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองมวยนะครับ
ค่ะ
กีฬาสองชนิดที่ยืนพื้นก็คือฟุตบอลกับมวย
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นกีฬาที่ประจำอยู่ในใจนะครับ
ค่ะ
มวยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นความคลุกคลีพื้นฐานมาจากครอบครัวคนไทยทั่วไปนะครับพื้นฐานของกีฬามวยเนี่ยเริ่มมาจากความยากจนนะครับการไต่เต้าเนี่ยถือว่าเขาต้องต่อยมวยตั้งแต่เด็กๆนะครับเสริมสร้างเสริมสร้างกระดูกกระดูกมวยให้แข็งแกร่ง
ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็จะต้องเข้าตาต้องทำฟอร์มดี ดีๆ ต้องชนะนะครับ ต้องผ่านคู่ต่อสู้ ผ่านความเจ็บปวดมากมายนะครับ
อืม
เมื่อเข้าตาโปรโมเตอร์นะครับ ถึงจะสรรสร้างนำมาจัดชกมวยสากลอาชีพ ไต่เต้าสู่อันดับโลกกันต่อไป
อืม ค่ะ
ยากครับ
เวลาไต่เต้าเนี่ยจะเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นได้ ต้องผ่านมวยไทยก่อนถึงจะดีหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
อืม โดยปกติตั้งแต่ ตั้งแต่เดิมโดยปกติที่ทำกันมานะครับ ส่วนใหญ่วงการมวยเมืองไทย เราจะสรรสร้างแชมป์โลกสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มักจะหันไปใช้นักมวยไทยที่เคยผ่านการชกมวยไทยมาก่อน
อืม
เพราะว่านักมวยไทยนั้นจะมีกระดูกมวยดีแต่แชมเปี้ยนโลกชาวไทยที่มีมาทั้งหมดจนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ กว่าคนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีบางคนที่ไม่ได้ชกมวยสากลมาเลย
เช่น
อย่างเช่น ผลกิ่งเพชร ชาติชัยเชี่ยวน้อย
ค่ะ
สมานสจตุรงค์นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ชกมวย มวยไทยมาก่อน
ไม่ได้ชกมวยไทยมาก่อนไปเป็นแชมป์มวยสากลสมัครเล่นเลย
ใช่ครับ เอ่อ สมัครเล่นก็ไม่ได้ต่อยด้วยแต่เขามุ่งมั่นที่จะตามรอยที่จะสานฝัน
อ๋อ
อยากเป็นแชมป์โลก เขาก็มุ่งมาทางมวยสากลอาชีพเลย
อ๋อ
นะครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้เอิ่มนักชกที่เป็นแชมป์โลกมวยไทยในความประทับใจของพี่สร้อยมีใครบ้าง
อืม เยอะนะครับ ความเป็นมาของแต่ละคนแต่ถ้ามองว่า
ทั้งหมดทั้งหมดมีกี่คนนะคะ
โอ้ ถ้าจะนับอย่างนั้นเหรอครับ ต้องบอกว่ามันเป็นมาตรฐานไม่ได้ เพราะแชมป์โลกชาวไทยบางคนเนี่ย แม้ อย่างเช่น อีเกิลเคียวะ หรือว่าเด่นจุลพันธ์เนี่ย
ค่ะ
เขาไปได้แชมป์โลกที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่รับรอง
ทำไมอะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนนักมวยในเมืองไทย
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
ถึงแม้ว่าจริงๆเขาจะเป็นคนไทย เขาก็ไม่รับรองไม่บรรจุ ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ บางทีเราก็นับไม่ได้ว่าเขาเป็นแชมป์โลกหรือเปล่าแต่ถ้านั่น
จริงๆเราเสียสถิตินะในแง่ของประเทศไทยนะคะ
ใช่ครับ แต่จริงๆ ถ้าเรานับในความรู้สึกของคนไทยเขาคือคนไทยนะครับ
ค่ะ
คือแชมป์โลก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแซมสัน แซมสันกระทิงแดงยิมเนี่ย
ค่ะ
เป็นแชมป์โลกชาวไทยสถาบัน ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้รับการ ไม่ ไม่ ไม่ใหญ่โต
อืม
นะครับ แซมสันเนี่ยเป็นแชมป์โลก บางคนก็ไปเปรียบเปรยว่าเป็นแชมป์โลกโหล
อืม
นะครับ คือสถาบันเล็ก แต่จริงๆแล้วก็มีการรับรองทุกอย่างนะครับ มีการต่อยถูกต้องทุกอย่าง แล้วแซมสันเนี่ย
น่าเสียดาย
เปรียบเทียบได้เลยว่าเวลาเขาเลิกมวยไปแล้วเนี่ย รายได้จากการชกมวยของเขาเนี่ยมากกว่าแชมป์โลกชาวไทยทุกคนในปัจจุบันนี้เลย
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แซมสันกระทิงแดงยิม
งั้นงั้นตัวคุณแซมสันเองก็คงไม่ไม่ได้เคร่งเครียดอะไร
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็กินอยู่สุขสบายมีความสุขกับครอบครัว
ค่ะ
ตามอัตภาพ
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็คือหลายสิบคน
นะครับ หลายสิบคนครับ
ที่ได้เป็นแชมป์โลก
ใช่ครับ
มวยสากล ทั้งที่แบบที่ได้รับการรับรอง
ใช่ครับ
จากสมาคมของประเทศไทยหรือไม่ได้รับการ
ใช่ครับ จากการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างนี้ครับ
อ่าจากการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้รับการรับรอง เพราะนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เหตุผลกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อือฮึ ครับ
ทีนี้มาถึงในเรื่องของเอ่อแมนนี่ปาเกียว
ครับ
แมนนี่ปาเกียวพี่พี่สร้อยไปใกล้ชิดตอนไหน
อืม ปาเกียวก่อนที่เขาจะเป็นแชมป์โลกน่ะ
เคยเจอ
เขาเคยมาเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
เคยติดตาม อ่า ทีมนักมวยฟิลิปปินส์ด้วยกันมาเมืองไทย
ค่ะ
คือนักมวยในค่ายเขาเนี่ยต่อยกับมวยของคุณจิมมี่โปรโมเตอร์นะครับ คุณเอกราชชัยเชิดช่วง แล้วก็มี
ตัวเขาไม่ได้ไม่ได้มาชก
ก็ติดตามมาเที่ยวเมืองไทยด้วย ซึ่งนานแล้วครับ หลายปีแล้วนะครับ
<laughs> ยังไม่ดังเหรอคะตอนนั้น
ยังไม่ดังนะครับแต่ว่า
เหรอคะ แล้วเข้าตาพี่สร้อยไหม
ก็ตอนนั้นก็ยังเป็นฟิลิปปินส์ธรรมดานะครับ
ก็ อืมอืม
แต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยความเกี่ยวเนื่องหลังจากเขา turn pro ชกอาชีพแล้วเนี่ยเขาได้สิทธิ์มาชิงแชมป์กับนักมวยไทย
ค่ะ
คนคนนั้นก็คือฉัตรชัยสาสกุลนะครับ
ค่ะ
แล้วฉัตรชัยเนี่ยก็เสียแชมป์โลกให้กับปาเกียว
ค่ะ
ความโด่งดังของเขาวันนั้นเนี่ยมันเป็นการพลิกล็อกครับ จากนักมวย no name ที่คนไทยไม่รู้จักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาพลิกล็อกชนะฉัตรชัยแย่งแชมป์โลกไปได้
ค่ะ
นั่นคือแชมป์เส้นแรกที่ปาเกียวคว้ามาได้ แล้วปัจจุบันนี้เขามีแชมป์ถึงแปดเส้น
อื
นะครับเขาก็เพิ่มรุ่นขึ้นไป
ม ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เข้าใกล้ตัวเขาลำบากครับ
ค่ะ
แต่ว่าเคยไปทำผมเคยได้โอกาสไปทำข่าวที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะ
มีติดตามมวยรัตนชัยไปไปไปชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ ปาเกียวเขาก็ให้เกียรติมามาเป็นแขกพิเศษในงาน เขายังกันเองเหมือนเดิมครับ ต้องบอกว่าบุคลิกส่วนตัวนั้น
อืม
ยิ้มแย้มแจ่มใสใครขอถ่ายรูปด้วยให้ถ่ายได้เหมือนเดิม
อืม
นะครับ
ก็ยังน่ารักอัธยาศัยดีใช่ไหมคะตัวตนของเขาค่ะเห็นว่าแม้แต่กระทั่งคุณฉัตรชัยเองซึ่งเสียแชมป์ให้เนี่ย
ใช่ครับโดยส่วนตัวดีมาก ใช่ครับ ใช่ครับ
ปาเกียวเขาให้บัตรเข้าไปชมที่ลาสเวกัสเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเขาก็ไม่ลืมว่าเส้นทางเขามายังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ฉัตรชัยเป็นคนที่เอ่อเขาจะโทรมานะครับ
น่ารักมาก
โทรมาหาส่วนตัว
ค่ะ
คือจะสนิทกัน
สนิทกันกับพี่สร้อย
เพราะตอนที่ฉัตรชัยได้แชมป์โลกที่ญี่ปุ่นที่ฮอกไกโดนะผมเป็นครั้งแรกที่ผมได้ติดตามเขาไปทำข่าว
ค่ะ
ทำข่าวมวยโลกในต่างแดน แล้วก็เขาได้แชมป์โลก
ค่ะ อืม
นะครับก็มีความสนิท เขาไปที่อเมริกาเนี่ยเขาไปไปเยี่ยมปาเกียวนะครับ ก่อนหน้าการชก
<laughs> น่ารักมากนะ
ไปเยี่ยม
เป็นนักนี่ นี่ นี่คือหัวใจนักกีฬากันจริงๆเลย
ใช่ครับ แล้วก็เวลาก่อนจะกลับจริง
เออ
ๆ เขาไปได้รับเชิญไปเป็นครูสอนมวยไทย
ค่ะ
พิเศษหนึ่งเดือน เขาก็กำลังจะเดินทางกลับ
ค่ะ
แต่เผอิญว่าต้องมาขึ้นเครื่องที่ แอล เอ
ค่ะ
ก็ปาเกียวนั้นปักหลักอยู่ที่นั่น
เข้าไปลาสเวกัสหน่อยอ่า
ใช่ครับ ตอนแรกเขาปาเกียวเนี่ยมาปักหลักอยู่ที่ แอล เอเพราะว่าคนเอเชียอยู่ที่นั่นเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีโรงยิมไวคาร์ดยิมของปาเกียวอยู่ที่นั่นด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วฉัตรชัยก็เข้าไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เผอิญว่าปาเกียวเนี่ยไปวิ่งที่สวนสาธารณะ แล้วเขาก็ไปหา ก็พูดคุยกัน ปาเกียวก็เลยถามว่า you อยากดู I ชกไหม
เออ
นะครับฉัตรชัยก็ดีใจมากเลย โอ้จริงหรือเปล่า
เพราะบัตรมันแพงมาก
อะไรเงี้ย ใช่แพงมากครับตั๋วผีสนนราคาตั๋ว
ตัวผีนะเท่าไหร่
ในในในบ่อนพนันนะครับในในตลาดมืดนะครับ
ฮะ
จากเดิมที่ราคา หก ล้านบาท ขึ้นเป็น สิบสาม ล้านบาทนะครับ
โอ้โห
นี่มากกว่าลิขสิทธิ์ของการถ่ายทอดสดมาเมืองไทยอีกนะครับ
โอ้โห ค่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในปาเกียวก็มีมิตรภาพที่ดีกันกับคุณฉัตรชัย
เขาว่ากันอย่างนั้นเลย ใช่ครับ
ก็ให้ตั๋วเข้าไปชมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
<chuckles>
มาฟังคุณสร้อยเล่าถึงแมตช์หยุดโลกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากันนะคะ ว่าเอ่อสาเหตุที่แพ้ชนะใครได้เปรียบใครเสียเปรียบอย่างไร รวมไปถึงปาเกียวเองบอกว่านั่นมันบ้านของคู่ต่อสู้ ดังนั้นเนี่ยเขาทำเต็มที่แล้วเขาก็ได้เท่านั้น อันนี้คือเบื้องหลังแล้วก็ในมุมของคอลัมนิสต์กีฬาว่าอย่างไรสักครู่กลับมาฟังค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying นะคะ ดิฉันยังอยู่กับคุณสร้อยมั่งมีผู้สื่อข่าวกีฬาประจำสำนักหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะคะ ที่ใช้นามปากกาในการรายงานข่าวสอดสร้อยสาวสังเวียนนะคะ พี่สร้อยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ไอ้แมตช์คู่หยุดโลกเนี่ย โอ้โห คือก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่คนไทยเนี่ยเทใจเชียร์ปาเกียวกันอันนี้เรื่องธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเหมือนกับคนอยู่ในประเทศในภูมิภาคเดียวกันก็เชียร์กัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ต้องบอกว่ามันเป็นจริง ๆ แล้วเกมกีฬาคู่มวยหยุดโลกครั้งนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วเขาพยายามที่จะสร้างภาพให้มันเป็นดราม่านะครับ ถ้าเราติดตามอย่างใกล้ชิดจริง
อืม
ๆเนี่ยเพราะว่ากระแสข่าวความต่อเนื่องเนี่ยที่นำเสนอก่อนหน้ามวยคู่นี้จะชกกันเนี่ย
ค่ะค่ะ
อย่างปาเกียวเนี่ยจะถูก อ่า อย่างฟลอยด์เมย์เวเทอร์นะครับ
อืม
จะถูกมองเหมือนกับอยู่ในด้านมืด
ค่ะ
อยู่ในความฟุ้งเฟ้อของมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นะครับเป็นซูเปอร์สตาร์มวย เป็นอเมริกันความยิ่งใหญ่ของอเมริกันที่แพ้ใครไม่ได้
เป็นนักมวยมหาเศรษฐีไร้ความพ่ายแพ้อะไรต่างๆ
นะครับ ใช่ครับ เขาเคยสั่งซื้อรถสปอร์ตคันหรูราคาหลายสิบล้านบาท โดยการโทรหา โทรหาคนขายนะครับ บอกว่าให้เอารถ I ให้เวลานายแค่ สิบ ชั่วโมง ภายในวันนี้ต้องเอารถมาจอดในโรงรถคันที่ I ต้องการ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้มาจอดในโรงรถของ I ให้ได้ ไม่งั้นเลิกคบกันเลิกติดต่อ
อืม อืม
นะครับ เขาก็ต้องไปหารถมาให้ หรือแม้กระทั่งเป็นภาพที่เขาแจกเงินล้าน เงินล้านเหรียญนะครับ
ใช่ใช่เงินฟ่อนเลย
แจกให้กับสาวๆบนที่นอนนะครับ พริตตี้สวย
หรือบางทีแบบพอพอแม้แต่กระทั่งซับเหงื่อยังเป็นแบงค์ดอลลาร์
ๆใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือเป็นตัวตนของเขาหรือว่าเขาถูกสร้างให้เป็นแบบนี้ ให้เป็นตัวละครในโลกของการแข่งขันมวยคะ
อืม ครับ มันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับโดยนิสัยส่วนตัว
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วฟลอยด์เนี่ยก็พื้นฐานมาจากนักมวยที่ยากจน มาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ
อืม
พ่อของเขาก็เป็นนักมวยเก่ามาก่อน อาเขาก็เป็นนักมวยเก่ามาก่อนนะครับ เมื่อเขาถีบตัวขึ้นมาจนเป็นแชมป์โลกประสบความสำเร็จ
อืม
ทำเงินทำทองได้มหาศาล สิ่งที่เขาอยากได้คือการชดเชย อยากได้อะไร
อยากได้อะไรต้องได้
อยากได้อะไรต้องได้ เพื่อนฝูงถ้าเขาไว้ใจ ถ้าเป็นเพื่อนเขา
ให้เลย
ให้เลยให้ทุกอย่างนะครับ มันก็เป็นภาพที่แสดงออกมา
อ้อ
แล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นด้านมืด เป็นมุมมืดที่เปรียบเทียบ เมื่อไปเปรียบเทียบกับฝั่งตรงข้ามคือแมนนี่ปาเกียว
ค่ะ
แมนนี่ปาเกียวเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่ถูกมองออกมา
เป็นพระเอก
เป็น เป็นทั้งพระเอก เป็นทั้ง
ขาวสะอาด
ใช่ครับ เป็นทั้งพ่อพระ เขา เขา เขาเปลี่ยนศาสนาถือคริสต์ ถือคริสต์เปลี่ยนศาสนา
ฮะ
แล้วก็
ค่ะ
มีความเคร่ง
อืม
นะครับเข้าโบสถ์ เป็น Family Man รักครอบครัวนะครับ ถึงแม้เขาจะเคย เอ่อ มีกิ๊ก มีนอกมีในด้วย
อืม
แต่เขาก็สารภาพบาป
อืม ค่ะ
ยอมขอโทษต่อสาธารณชนนะครับ แล้วหันเวลาที่เหลือมาให้ครอบครัว แล้วไม่เพียงเท่านั้นเขาเป็นคนที่แจกเงินให้กับประชาชนคนฟิลิปปินส์
ค่ะ
ฟิลิปปินส์นั้นเป็นประเทศที่ยากจนนะครับ
ค่ะ
ที่บ้านของเขาเนี่ยคนฟิลิปปินส์เนี่ยจะมาเข้าคิวหน้าบ้าน
อืม
แต่ที่บ้านเขาจะไม่มีออดไม่มีกิ่งให้กด
ค่ะ
นะครับ แต่จะมีสมุดวางไว้ที่หน้าบ้าน ให้คนมาลงชื่อ
เหมือนรับร้องทุกข์อย่างนั้นเลย
ใช่ครับเหมือนอย่างนั้นเลย แล้วในสัปดาห์จะมีครั้งหนึ่งที่ปาเกียวจะออกมา แล้วก็มาแจกเงินแจกเงินอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่คือนี่คือภาพของปาเกียว
ใช่ภาพของปาเกียว
เพราะฉะนั้นพอปาเกียวมาเจอกับคุณเมย์เนี่ย <laughs> คุณฟลอยด์เนี่ย
ใช่ครับ มันก็จะต่างกันสุดขั้ว
ก็คือขาวกับดำ
ใช่ครับ ในภาพลักษณ์นี้คือภาพดราม่าที่ปรากฏสู่สายตาของโลกภายนอกนะครับ
เออ อืมค่ะ ทีนี้เอ่อฟลอยด์เมเวเทอร์กับแมนนี่ปาเกียวเนี่ย จริง ๆ แล้วชั้นเชิงเขาต่างกันขนาดไหน อันนี้ถ้าถ้าเป็นแง่ฝีมือเลยนะพี่สร้อย
ครับ นี่คือต้นแบบของมวยโลกอย่างแท้จริงนะครับหนึ่งคือฟลอยด์เมเวเทอร์
ค่ะ
นี่คือหนึ่งของสุดยอดดีที่สุดมวยดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ของยุคนี้นะครับ
อืม อ
ในขณะที่ปาเกียวเองก็เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นมวยที่ดีที่สุดเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์เหมือนกัน
ื ม ค่ะ
แต่ความแตกต่างสุดขั้วก็คือฟลอยด์เมเวเทอร์นั้นเป็นมวยเป็นมวย fighter อ่าขออภัยเป็นมวยบ็อกเซอร์ที่ดีที่สุด มวยบ็อกเซอร์คือมวยตั้งรับ มวยตั้งรับมวยรอจังหวะสองมวยฝีมือ
อืม ค่ะ
นะครับ เหมือนกับสามารถพยัคฆ์อรุณ
อ่า
เหมือนกับสมรักคำสิงห์
อ๋อค่ะ
นะครับ ในขณะที่แมนนี่ปาอ่าแล้วฟลอยด์เมเวเทอร์เป็นมวยถนัดขวา
ค่ะ
นะครับ ในขณะที่แมนนี่ปาเกียวนั้นก็เป็นอีกสุดยอดของแบบฉบับมวย
ลุย
fighter มวยนั่นคือมวยบุกตะลุยนะครับ
เข้าหาตลอด
ใช่ครับ แล้วก็เป็นมวยที่พลังกำปั้นหนักหน่วงเปรียบเทียบกับแชมป์โลกชาวไทยก็เหมือนกับเขาทรายกาแล็กซี่
อืม ค่ะ อื
นี่คือสองแม่แบบสองตัวอย่างของมวยสากลที่ดีที่สุดในโลกของยุคนี้
ม เป็นเป็นเทพในมิติของตัวเองอ่ะอ่าค่ะอ้าวแล้วเอาในมุมพี่สร้อยตอนเชียร์อยู่เนี่ยรู้สึกว่าใครใครใครน่าจะชนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นะฮะ ครับ อืมตอนเชียร์อยู่นะครับ ก่อนชกเนี่ยก็ก็บอกตามตรงเรียนตามตรงว่าก็เชียร์ปาเกียว
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังคิดว่าฟลอยด์น่าจะชนะด้วยคะแนนนะครับ
อ๋อ
คิดว่าอย่างนั้น
คือเก่งตรงตามผลที่ออกมาเลย
แต่ก็ยังคิดอีกด้วยนะครับ คือคือระบายความในใจลงใน Facebook ในในเพจนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
มีความคิดหวั่นอยู่ว่าอาจจะมีปัจจัยที่สาม
อืมคือ
อาจจะมีสภาพแวดล้อม นั่นก็คือสภาพแวดล้อมก็คือเหตุผลก็คือนี่เป็นสถานที่ชกที่ลาสเวกัส เป็นบ่อนพนันที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
เป็นสังเวียนมวยระดับโลกอันดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเมกะของวงการมวยโลกนะครับ
อืม
ซึ่งมันจะมีปัจจัยตัวแปรนะครับ
เช่น มีการล้มมวยได้ไหมคะ
การล้มมวยเนี่ยคงชี้ชัดกันไม่ได้นะครับแต่ว่าการล้มมวยนั้นคงไม่มี
อืม
แต่ว่าความได้เปรียบของปัจจัยต่างๆ
อืม
สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเอื้ออำนวยกันได้
อืม
ทำให้นักมวยที่อาจจะสูสีกันอยู่ แล้วก็ต้องมีความเหลื่อมล้ำกัน บางคนได้เปรียบบางคนเสียเปรียบ
อืม
ก็เพราะว่าปัจจัยแวดล้อมที่นี่นะครับ
อืม เช่นบรรยากาศกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มีผลขนาดนั้นไหมคะ
มีส่วน มีส่วนแต่ว่าในมวยระดับโลกอย่างนี้ครับถือว่าไม่เท่าไหร่สำหรับปาเกียว
มีส่วนหมดเลยเหรอคะ แต่ระดับปาเกียวน่ะพี่ใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับแต่ว่าข้อมูลที่ได้ที่สุดเนี่ยครับข้อมูลที่ได้จากชัดชัยสาสกุล
อ่าอ่า ค่ะ
ชัดชัยได้รับเกียรติเข้าไปชมเป็นกรณีพิเศษนะครับแล้วเขาก็
ค่ะค่ะ
มีล่ามชาวไทยเป็นเป็นน้องน้องเอิญ
ค่ะ
เป็นเป็นผู้หญิงไทยที่มีครอบครัวที่นั่นเป็นเป็นค่ายมวยนะครับ
ค่ะ อืม
เขาให้ข้อมูลมาเมื่อวานนี้เองนะครับโทรมาหลังการชกกันนะครับเขาบอกว่าคือปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยที่ลาสเวกัสเนี่ยมันเอื้ออำนวยให้กับฟลอยด์เมเทอร์หมดเลย
อืม
คือฟลอยด์เมเทอร์เป็นคนกำหนดการชกครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ
อืม
ตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่การแถลงข่าวการแถลงข่าวเนี่ยปกติเนี่ยจะจะมีการแถลงข่าวเปิดให้ให้สื่อมวลชนให้ให้ผู้สนใจเข้าชมฟรี
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าที่ลาสเวกัสครั้งนี้เนี่ยฟลอยด์เมเทอร์กำหนดว่าเสนอว่าควรจะเก็บเงินผู้ชมในอัตราคนละแปดสิบเหรียญสหรัฐนะครับ
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยคือเขาบอกว่าควรจะเก็บเงินเป็นกรณีพิเศษสำหรับไฟนี้
อืม
เก็บเงินเนี่ยเพื่อให้เป็นเด็กให้ให้เด็กเป็นการกุศลไปบริจาคให้กับเยาวชน
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาจริงๆของงานแถลงข่าวปรากฏว่าทีมงานของฟลอยด์เมเทอร์นั้นกว้านซื้อตั๋วทั้งหมดนะครับ
อื
กว้านกว้านซื้อตั๋วทั้งหมดแล้วก็ไปขึ้นราคาผู้ที่สนใจจะเข้าชมการแถลงข่าวนี่เป็นเพียงแค่การแถลงข่าว
ม นี่แค่แถลงข่าวนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นตั๋วราคาในราคาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญถึงสองร้อยเหรียญ
อ๋อ
ถือว่าแพงนะครับแพงมากจากที่ดูฟรีนะครับ
ค่ะ แค่แถลงข่าวเนี่ยนะคะค่ะอืม
นี่แค่แถลงข่าวนะครับแล้วปรากฏว่ามีการบล็อกมีการสกรีนไม่ให้คนไม่ให้กองเชียร์ของปาเกียวไม่ให้ไม่ให้ผู้ติดตามไม่ให้บอดี้การ์ดของแมนนี่ปาเกียวนะ
อืม ได้เข้าเลย
เข้าไปได้
ตั้งแต่แถลงข่าวเลย
ใช่ครับก็มีเพียงแค่จำนวนน้อยเท่านั้นแม้กระทั่งสื่อบางคนจากฟิลิปปินส์เองคือสื่อฟิลิปปินส์เนี่ยจะยกยกทีมกันไปเยอะมาก
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ก็ก็มีการสกรีนกัน
มี มันมี มันมีผลอะไรเมื่อถูกบล็อกตั้งแต่แถลงข่าว มันมีผลอะไร
มีผลนั้นทำให้เรานี่เป็นปัจจัยที่เราต้องมาวิเคราะห์เองบางครั้งเราเราเจาะจงไม่ได้ว่า
อืม ค่ะ
นี่เป็นการเอาเปรียบหรือเปล่าแต่เราต้อง
ค่ะหรือว่ามันเป็นในแง่ เอ่อ กดดันทางจิตวิทยา
ใช่ครับมีส่วน
ตั้งแต่ช็อตแรกมาเลย จนกระทั่งถึงวันแข่งขัน
ใช่ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งในวันแถลงข่าวนั้นน่ะถ้าใครเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube นะครับ
ค่ะ
ในเว็บไซต์ใน YouTube หมัดมวยพวกนี้จะเห็นว่าเขาเขาเขาจะสัมภาษณ์ละเอียดนะครับแล้วก็จะมีการแพนไปที่คนดู
ค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อสื่อมวลชนนะครับปรากฏว่ามีน้อยมากซึ่งผิดกับที่ที่ที่เคยจะเป็นคือผมเคยติดตามไปชมปาเกียวไฟท์ล่าสุดต่อยกับอันเจรีที่มาเก๊าอะนะครับ
อืม อืม
บรรยากาศของการแถลงข่าวนั้นต้องบอกว่าสื่อมวลชนมาจากทั่วโลกเยอะมาก
อืม
แต่ครั้งนี้มันแปลกไปมันน้อยอย่างน่าใจหาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมนักข่าวถึงน้อยทั้งทั้งที่นี่เป็นข่าว
<chuckles>
super fight นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในการแถลงข่าวมีการโชว์เข็มขัดแชมป์เพียงแค่เส้นเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี หรือว่า ดับเบิลยู บี ซีนะครับซึ่งเป็นแชมป์ของของฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับ
อืม อืม
ในขณะที่แชมป์อื่น ดับเบิลยู บี โอ ของปาเกียว
ของปาเกียวไม่โชว์
เข็มขัดซูเปอร์แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ก็ไม่มีนะครับ
อืม
นั่นก็ทำให้เอะใจว่าทำไมอืมทำไม ทำไมถึงเป็นการ
คือมันถูกสร้างบรรยากาศให้เอื้อกับในแง่ทั้งจิตวิทยาและบรรยากาศที่จะนำไปสู่การแข่งขัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในวันจริง
ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
โอ้นี่คือเป็นข้อสังเกตที่ที่น่าสนใจมากนะคะ ถ้าเราอยู่วงนอกเราอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เก็บรายละเอียดเป็นเกร็ดขนาดนี้ต้องให้ผู้สื่อข่าวนักกีฬาตัวจริงนะคะ
<chuckles> ใช่ครับ <chuckles>
ที่ติดตามทำข่าวกีฬามาเป็นเวลานานเนี่ยได้เล่าให้ฟังก็จะได้เปิดหูเปิดตาและได้มุมมองอื่นๆเพิ่มนะคะ
<chuckles>
ทีนี้พี่สร้อยในฐานะของคนที่ทั้งเคยเห็นเส้นทางตั้งแต่เริ่มต้นของแมนนี่ปาเกียวมาจนกระทั่งแมตช์สุดท้ายเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราควรเรียนรู้อะไรจากแมนนี่ปาเกียวบ้าง
อืม จากแมนนี่ ปาเกียวเหรอครับ โดยส่วนตัวเนี่ยถือเป็น Family Man นะครับเป็นคนของสังคม
อืม ค่ะ
นะครับ เอ่อ เขาเคยบอกว่าตอนเขาอายุได้ ห้า ขวบเนี่ย บ้านของเขาเนี่ยบ้านเกิดที่ General Santos นะครับ
ค่ะ
ในเกาะมินดาเนาทางใต้ บ้านของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของความขัดแย้งทางการเมือง
อืม
มีกบฏแบ่งแยกดินแดง พวกอบูซยาฟ พวกก่อการร้ายดินแดงเยอะ ก่อการร้ายนะครับเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งตอนที่เขาอายุ ห้า ขวบอยู่กับแม่เนี่ย เอ่อ พวกขบวนการก่อการร้ายเนี่ยเดินทางผ่านหมู่บ้านเข้าไป
อืม
เดินทางผ่านบ้านเข้าไปนะครับ แล้วในเวลาต่อมาไม่นานกองกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลก็เดินทางมาถึง แล้วก็ถามแม่เขาว่า เอ่อ เห็นพวกโจรแบ่งแยกดินแดน เห็นพวกผู้ก่อการร้ายไหม เอ่อ แม่ก็บอกว่าไม่เห็น ด้วยความที่กลัวนะครับก็บอกไม่เห็น
อืม อืม
พอได้สักพักหนึ่งก็เกิดการต่อสู้ปะทะกันขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีการยิงกัน เอ่อ ฝ่ายรัฐบาลนั้นถูกฆ่าตาย ปาเกียวบอกว่าเขาเห็นศพ เขาเห็นการเสียชีวิตครั้งแรก เขาเห็นคนตายครั้งแรก ทหารฝ่ายรัฐบาลถูกตัดคอ เป็นภาพที่เขาเด็กอายุแค่ห้าขวบ
ห้าขวบ
แต่เห็นความเป็นความตายเหล่านั้นเนี่ยเขากลัวมาก
อืม
แม่เขาก็กลัว พาเขากับน้องๆนั้นหนีเข้าไปในตัวเมืองนะครับ ที่เจเนอรัลซันโตส ตอนนั้นห้าขวบ เขาเข้าไปในตัวเมือง เขาเห็นรถยนต์ครั้งแรก เขาตกใจเขากลัวรถยนต์ครับ
ค่ะ กลัวรถยนต์ที่บ้านไม่มีอ่าอ่าอ่า
ว่า รถยนต์เขาวิ่งหนี ที่บ้านไม่มีเพราะเขาอยู่ในป่า
ค่ะ
เขาวิ่งเข้าไปหลบในร้านข้างทางนะครับ เขากลัวมาก
อืม
แล้วเขาเห็นทีวีครั้งแรกในชีวิต
ตกใจอีก
เขาตกใจมากว่าคนเนี่ย
ไปอยู่ในจอนั้นได้ยังไง
มันเข้าไปอยู่ มันเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นได้ยังไง
อ่าฮะฮะ
เขาบอกยังไง เขาบอกว่าเขาต้องพยายามอ้อมไปข้างหลังทีวี ทีวีสมัยก่อน
เพื่อให้รู้ว่าคนเข้าไปได้ยังไง
ว่าเข้าไปได้ยังไงนะครับ วันนี้เราฟังเราคงขำนะครับ
<laughs> ค่ะพี่
เราคงตลก แต่ว่าคนอย่างเขาซึ่งไม่มีอะไรเลยวันนั้นน่ะ แต่วันนี้เนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีนะครับ
แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่า ณ วันที่เขาขึ้นมายืนบนจุดที่สูงสุด แล้วก็เหนือกว่าคนอื่นๆอีกมากมายในฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
แล้วก็คนทั้งโลกอีกมากมายนะคะ
ใช่ครับ
เขากลับไม่ลืม
ใช่ครับ
สิ่งที่เขาเติบโตขึ้นมา แล้วก็แบ่งปัน
ใช่ครับ
แล้วก็มีจิตอันเป็นกุศลที่ช่วยเหลือคนอื่นที่ด้อยกว่าด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกอีกหนึ่งเรื่องที่เราได้เรียนรู้จากแมนนี่ปาเกียวนอกเหนือจากเส้นทางการเป็นแชมป์โลกของเขาใช่ไหมคะพี่สร้อยพักกันสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาทิ้งท้ายหาแรงบันดาลใจกันว่า แล้วคนรุ่นใหม่หรือว่าคนไทยอยากจะปลุกปั้นให้มีแชมป์โลกมากๆ เราควรจะร่วมมือกันหรือว่าส่งเสริมกันอย่างไรสักครู่ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายกับคุณสร้อยมั่งมี ผู้สื่อข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์ข่าวสด แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้แชมป์โลกชาวไทยด้วยใช่ไหมคะ
หัวข้อแชมเปี้ยนโลกชาวไทย
แชมเปี้ยนโลกชาวไทย
ใช่ครับ
เราอยากจะปั้นคนไทยให้ขึ้นไปสู่วงการกีฬาระดับแชมป์โลกได้มากๆ เราต้องทำยังไงคะ โดยเฉพาะมวยพี่สร้อยในมุมของพี่
อืม จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมว่านะครับต้องเริ่มที่ คือมันหายากนะครับ การที่จะหาซุปตาร์สักคนหนึ่งเนี่ยในวงการไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬาหรือวงการใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้องได้แรงสนับสนุนหลายๆอย่าง แต่ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งผมว่าอยู่ที่ตัวของตัวเองด้วยนะครับ พรสวรรค์นั้นมีไม่ได้ในทุกคน
อืมอืม
นะครับ แต่ว่าพรแสวงนั้นมีได้ เรามีซูเปอร์สตาร์หลายคนแม้กระทั่งอย่างบัวขาว บัวขาวบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาวปอประมุขเดิมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็โด่งดังระดับโลกเหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องได้รับการสนับสนุนจากหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ อืม มวยไทยเองทุกวันนี้ก็ยังยังไม่ได้รับการบรรจุเข้าโอลิมปิก ทั้งนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาให้การยอมรับว่าศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดก็คือมวยไทย
อืม
นะครับ แต่ว่าปัญหามันตายตรงจุดคือมันเหมือนผงเข้าตา
อืม
เมื่อฝรั่งถามมาคำเดียวว่า อืม ถ้าไอจะติดต่อเรื่องเรื่องสถาบันของมวยไทย ไอจะติดต่อกับใคร
อืม
เราตอบไม่ได้ เพราะในเมื่อองค์กรในประเทศไทยเราเองยังมีความแบ่งแยกขัดแย้งกันอยู่
อืม
นะครับ กว่าจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ
อืม
ยากเนาะ บางทีก็ต้องถามเหมือนกันว่า
ค่ะ งั้นแปลว่ามันตั้งแต่ตั้งแต่จุดศูนย์รวมตรงกลางเลยว่ามันจะมารวมกันอย่างไรให้เป็นเอกภาพมันถึงจะมีพลังในระดับที่จะไปต่อรอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สร้างเวทีเชื่อมประสานกับระดับโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลายอย่าง
เอาล่ะ ถ้านอกเหนือจากเรื่องของตัวองค์กร
<chuckles>
และนอกเหนือจากตัวของตัวเอง
ครับ
ซึ่งนักกีฬาแต่ละคนถ้ามีความฝันมีแรงบันดาลใจ แล้วก็พยายามอดทนต่อสู้มันจะไปถึงฝันได้เนี่ย นอกจากสองปัจจัยแล้วมีอะไรอีกไหมคะ คนไทยควรจะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรกันยังไงได้บ้างคะ กับการปั้นคนไทยออกไปสู่เวทีโลก
ทุกส่วนนะครับในความรู้สึกนะครับ ทุกส่วนทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนะครับ รัฐบาลนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามีหน่วยองค์กรเอกชนนะครับที่สนับสนุนแล้ว ถ้าถ้าเอ่อมีความร่วมมือประสานงานขอไปยังหน่วยงานของรัฐเนี่ยในการสนับสนุนเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับสปอนเซอร์ถ้าสนับสนุนอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญอยู่ที่ตัวของนักกีฬา
ค่ะ
จะมีใครครับที่คู่ควรจะก้าวขึ้นไปจุดนั้นได้เหมือนอย่างแมนนี่ปาเกียว
อืม
แมนนี่ปาเกียวทุกวันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอกได้ทั้ง ทั้งในสังเวียน
ทั้งบนสังเวียนและในชีวิตจริงอืมอืม
และนอกสังเวียน ใช่ครับจะมีใครทำได้อย่างนั้นบ้างนะครับ ครั้งหนึ่งความโด่งดังของเราเคยมี
ค่ะ
แบบปาเกียวก็คือเขาทรายกาแล็กซี่
เขาทรายกาแล็กซี่
ความเป็นความเป็นอัจฉริยะของนักมวยเราก็เคยมีแบบสามารถพยัคฆ์อรุณ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าจะหาคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมเนี่ยต้องบอกว่าหาได้ยาก
น้อยเหลือเกิน
แต่ต้องต้องฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ดูตัวอย่างที่ดี ศึกษาตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
ดูอย่างแมนนี่ปาเกียวนะครับแล้วใฝ่ฝันตามอย่างให้เขาเหมือนไอดอลอย่างเขาทำให้ได้อย่างเขาทั้งในและนอกสังเวียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นก้าวแรกสู่การเป็นขวัญใจของประชาชนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่สร้อยมาก ๆ นะคะ ได้ประเด็นครบถ้วนนะคะ
<laughs>
ทั้งในแง่มุมความรู้เส้นทางกว่าจะเป็นแชมป์มวยโลก แล้วก็ได้เกร็ดความรู้เบื้องหลังประวัติชีวิตของแมนนี่ปาเกียว นักชกขวัญใจชาวไทยในเวลานี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักชกชาวฟิลิปปินส์ก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่พี่สร้อยเล่าให้ฟังก็คือว่าการที่มีความเก่งกาจสามารถในเส้นทางกีฬาอย่างเดียวไม่พอ ต้องเป็นคนดีในสังคมอย่างแท้จริงด้วย นี่คือสิ่งที่จะเป็นสูตรสำเร็จของความยั่งยืนของคนที่จะขึ้นมาเป็นฮีโร่ในระดับโลกนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่สร้อยมาก ๆที่มาเล่าเรื่องดี
ครับผม <laughs> ยินดีครับขอบคุณครับ
ๆ แบบนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ และคุณสร้อยมั่งมีดิฉัน Saisawan Khayanying ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ